ข่าวโคตรดีสำหรับ BYD Atto สาม ใครสนใจอยู่หรือกำลังลังเล อย่าพลาดคลิปนี้นะครับ รอบนี้มาใหม่แบบปังแน่นอน บอกเลยว่าตอนข่าวไม่ดีสำหรับ BYD Atto สาม ก็โดนเละเหมือนกันนะครับ รอบก่อนเนาะเราก็ได้เห็นแนวทางการแก้ปัญหาต่างๆในรอบก่อนถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ยังไม่สุดมารอบนี้ ผมว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดแล้วก็ดีมากๆเลยครับ รวมถึงทำให้คนที่ลังเลอยู่หรือว่าคนที่กำลังสนใจเจ้าตัว BYD Atto สาม เนี่ยกลับมาไว้ใจได้แน่นอน มีคนเคยบอกว่าปัญหามันมีอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าถ้าเกิดปัญหาแล้วจะจัดการยังไงมากกว่า เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เรียกได้ว่าใกล้งานมอเตอร์โชว์กันแล้วนะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็ถึงงานมอเตอร์โชว์แล้ว ยี่สิบสอง มีนาคม อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะให้สิ่งดีๆกับลูกค้า ล่าสุดนะครับทางเรเว่ไทยแลนด์ได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ว่าสิทธิพิเศษประกันภัยชั้นหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้า BYD Atto สาม ตั้งแต่วันนี้ถึงงานมอเตอร์โชว์รับทุนประกันภัยเพิ่ม หนึ่งแสน บาท ตอนนี้ทุนประกันภัยเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทแล้วครับ โอ้โห มันสุดยอดมากๆ ยิ่งถ้าใครซื้อตัวเริ่มต้นนะครับ ตัว standard ถือว่าทุนประกันภัยเกินราคารถเลยก็ว่าได้ครับ บอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับ ที่ทุนจุดประกันที่จะเท่ากับตัวรถหรือว่ามากกว่าตัวรถเนี่ย โคตรดีแบบนี้สิครับ รักเลย อะไรดีก็ต้องชมเยอะๆนะครับ เขาจะได้มีกำลังใจในการปรับปรุงและพัฒนาให้เราได้ใช้งาน ขอเป็นหนึ่งเสียงที่ชื่นชมในการแก้เกมจากปัญหาที่ผ่านมานะครับ ถือว่ารอบนี้ BYD ทำได้ดีมากๆ เอาความเชื่อใจกลับไปเลยครับ เอ๊ะ แล้วคนที่ซื้อไปแล้วล่ะจะทำยังไง อย่าเพิ่งน้อยใจไปครับ เพราะว่าเขาก็ยังมีต่ออีกว่า และยินดีมอบสิทธิพิเศษนี้เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ออกรถ BYD Atto สาม ทุกคัน ย้ำนะครับว่าทุกคันตั้งแต่คันแรกอีกด้วยเช่นกัน ตั้งแต่คนซื้อคนแรกจะได้แคมเปญนี้ไปด้วยครับ โคตรดี งานนี้บอกเลยว่า BYD Atto สาม ปังแน่นอนครับ แต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดต่างๆนะว่าคนที่ซื้อไปแล้วจะมีคนโทรไปหรือว่าอะไร อันนี้ต้องรอติดตามข่าวสารจาก BYD เนาะ หรือว่าใครที่ซื้อรถไปแล้ว มีทางเซลล์หรือว่าอะไรติดต่อมา ก็คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาประสานงานยังไงกับคนที่ซื้อไปแล้วครับ และในส่วนของประกันภัยมีด้วยกัน สี่ บริษัทก็คือ หนึ่ง นะครับ ทิปประกันภัย สอง เค เอส เค ประกันภัย สาม นวกิจประกันภัย และ สี่ วิริยะประกันภัย ถ้าใครจะออก Atto สาม นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีเลยครับ แล้วก็มั่นใจมากขึ้นดีแล้วนะในตอนนี้ ผมมีข้อเสนอเล็กๆน้อยๆเนาะในกลุ่ม อี วี อ่ะ คนส่วนใหญ่บอกว่าวิริยะประกันภัยเนี่ยดีนะครับ ถือว่าไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเลือกซื้อประกันเวลาเราจะออกรถ Atto สาม ก็ได้ครับ เอาละครับ วันนี้ผมน่าจะมีข่าวดีสำหรับ BYD Atto สาม เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้ามีอะไรก็พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ